เขาว่าเขามีบุญเนาะเนาะแม่เนาะ ที่เขาอะ เวลาเขาพูดอะไรแล้วมันทำให้คนคิดตามได้วันอยากเป็นคนแบบนี้นะแต่วันก็ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ค่ะที่เวลาพูดอะไรแล้วทำให้เราแบบสมมุติว่าเรากำลังร้อนอยู่เลยนะเรากำลังร้อนแบบใจเราร้อนมากๆเลยนะคะพอเราได้ฟังข้อความของใครสักคนหนึ่งที่เขาเขียนเหมือนจุดเทียนส่องสว่างในชีวิตเราอะเราจะสงบแล้วคิดตามได้ทันทีแบบคนแบบประเภทนี้พูดแล้วขนลุกเนาะวันเรียกว่าเขาเป็นคนมีบุญนะคะวันน่ะก็ไม่ได้เป็นคนมีบุญนะเพราะว่าปากวันน่ะร้อนนะคะปากวันร้อนร้ายด้วยนะคะวันไม่ได้เป็นคนแบบนี้อะค่ะทุกคนวันอยากเป็นคนแบบนี้มากๆเลยแต่มันฝึกกันยังไงอะสอนหนูหน่อย แบบนี้อะทุกคนคือพูดมามันเป็นดอกบัว หอม รันจวนใจอ่านแล้วอยากอ่านต่ออ่านแล้วคิดได้อ่านแล้วเห็นทางว่าเราควรจะไปทางไหนแบบนี้ชอบมากจริงๆค่ะชอบอ่านแบบนี้แล้วเราคิดได้เลยไม่ใช่พระด้วยนะคะ3คนที่พิมพ์มาเนี่ยเป็นผู้หญิงล้วนๆเลย น้องคนสุดท้ายเนี่ยอายุยังแบบน้อยๆอยู่เลยอะอายุยังไม่ถึง30เลยค่ะข้อความสุดท้ายที่วันอ่าน ซึ้งเนาะ รอพี่วันไปเก็บเห็ดอยู่นะรอก่อนกรกฎานะใครอยากดูคลิปเก็บเห็ดกรกฎานะ เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะเดือนนี้ก็คือ ปลายเดือนกุมภาพันธ์ เมษายนเอ้ยไม่ใช่มีนาคมเขาจะเรียกว่าเป็น เทศกาลสปริงฤดูสปริงฤดู ใบไม้ผลิค่ะตอนนี้นะคะทุกคนมันอยู่ในหน้าหิมะหน้าหนาวเขาเรียกว่า winter นะคะ winter เนี่ยมันจะมี2แบบคือ winter ที่หิมะตกหนักนะคะกับ winter ที่มันหนาวอย่างเดียว หน้าหนาวอย่างเดียวนะพวกช่วงพวกนี้มันจะมีประมาณ6เดือนต่อปีนะคะทุกคน ที่ต้นไม้ใบไม้จะเหลือแค่กิ่งไม้อะค่ะมันจะไม่มีใบไม้เลยค่ะทุกคนมันจะเหลือแค่กิ่งแบบ กิ่งตายซากเป็นต้นไม้ยืนแกร่งเหมือนในหนังผีฝรั่งนะคะ แล้วพอเข้าถึงหน้าสปริงก็คือฤดูใบไม้ผลิ มันก็จะเริ่มมีตุ่มๆใบไม้เริ่มแตกอะค่ะเริ่มแตกออกมาแล้วหลังจากนั้นนะคะพอมีนามานะมันจะเริ่มฝนค่ะทุกคนฝนน่ะมันจะชะล้างหิมะที่กองๆน่ะให้มันสลายไปหมดเลยมันเป็นธรรมชาติเนาะวันจะเล่าธรรมชาติให้ฟังแล้ว พอหลังฝนตกแล้วมันจะฝนแดดฝนแดดสลับกันนะคะมันคือความมหัศจรรย์มากๆนะคะ คือช่วงนี้หญ้ามันหนาวมากมันถูกทับถมด้วยหิมะมันจะเป็นเหมือนหญ้าเน่าบางที่ก็จะเหม็นค่ะทุกคนถ้ามีหิมะแบบกองทับถมมากๆแล้วพอละลายแล้วมันเป็นน้ำนองแบบ ไม่ดูดซึมไปอ่ะมันจะเหม็นเลยมันก็คือกลิ่นหญ้าเน่าแล้วมองไปไหนมันก็คือเฉาเฉา แห้งเหี่ยว จิตใจเราก็จะโอ๊ย แล้วก็แสงแดดก็ไม่ค่อยมี วันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด บรรยากาศตอนนี้จะประมาณ 6 โมงเย็น ไม่มีพระอาทิตย์ บรรยากาศโพล้เพล้ค่ะ ทั้งวัน ตอนนี้สวีเดนคือ 10 โมงครึ่ง 4 โมงครึ่งประเทศไทย 10 โมงครึ่งสวีเดน ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ สลัวสลัวค่ะ แล้วพอสปริงมานะคะ พอฤดูใบไม้ผลิแล้วใบไม้มันก็จะใหญ่เร็วมากค่ะทุกคน วันนี้เราจะเห็นเขียวๆแบบเขียวๆเขียวตองอ่อน อยู่ต้นไม้ที่มันเป็นกิ่งก้านสาขามันจะเริ่มมองเห็นไกลๆเป็นเขียวตองอ่อน สักพักมันก็จะใบใหญ่ขึ้น แล้วดอกไม้ก็จะพึบออกมาเลยค่ะทุกคน มันแบบคือความมหัศจรรย์ช่วงสั้นๆ จะเริ่มจากดอกแอปเปิลเลย ดอกแอปเปิลดอกเชอร์รี่ ดอกพวกนี้เราจะชอบเรียกติดปากกันว่าดอกซากุระนะคะ พวกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า blossom เขาเรียกว่าพวกดอกส้มค่ะ มันเป็นตระกูลของดอกส้มนะคะ ที่มันจะเป็นแบบออกตามกิ่งก้านสาขาเหมือนซากุระ แล้วมันมีหลายสายพันธุ์มากๆ วันเองก็ไม่ได้ถนัดเรื่องสายพันธุ์ของดอกไม้เนาะ แต่ก็จะพยายามหาความรู้มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็จะเริ่มบานนะคะ แล้วผักป่าจะมาก่อน ผักที่มาเร็วที่สุดก็จะเป็นกวางตุ้งป่าค่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้เก็บไหมเลย เพราะว่ามันอยู่ในโซนที่ทำงานสามีวัน แล้ววันไม่ได้ไปเส้นทางนั้นแล้ว ไม่รู้ว่าจะบังคับสามีให้พาไปเก็บได้นะคะ เราทุกคนก็จะได้เริ่มเห็นวันนะเก็บผักป่า คือวันชอบใช้ชีวิตแบบนี้ทุกคน วันขออนุญาตเล่าประวัติตัวเอง